สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ของช่องสองพี่น้องฟาร์มชาแนลค่ะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้า แล้วก็ที่สำคัญจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้อัปเดตลงไปนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตค่ะพี่น้องคะ เจ้ารถถังนะคะ ตอนนี้กำลังฝึกสมาธิฝึกความนิ่งให้เจ้ารถถังนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ เจ้ารถถังเริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว แล้วก็เริ่มดื้อจักหน่อย เริ่มอยากหยอกกับตัวแม่เพิ่นนะคะ เริ่มมีความอยากเป็นสัดจักหน่อยแล้วนะคะ พี่น้อง อยากใกล้ผู้สาวนะคะ พี่น้องคะ กำลังเริ่มดื้อนะคะ อายุ 1 ปี 8 เดือนค่ะพี่น้อง สูง 140 พี่น้องคะ 1 ปี 8 เดือน สูง 140 นี่ก็คือใหญ่แล้วก็อ้วนอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าถ่ายรูปมา ถ่ายวิดีโอออกมาคือจั่งเพิ่นผู้น้อย แต่ว่าเพิ่นบ่น้อยเด้อค่ะพี่น้อง